สวัสดีค่ะ ตอนนี้เบียร์ก็อยู่ถนนเส้นสายเอเชียนะคะ ตอนนี้อยู่เพิ่งออกจากลพบุรีกำลังจะไปกรุงเทพ อยากรู้จังเลยว่า ถนนเส้นนี้ทำไม ไม่มีไฟ ก็ไม่รู้สงสัยมานานแล้ว คือรถวิ่งเยอะมากอะ รถเยอะอะแล้วทำไมถึงไม่มีไฟตรงกลาง มันมืดมาก น่ากลัว ถ้าอย่างมอไซค์ขับมาอย่างเงี้ยทำไง แย่ ดูดิ มืดปะ เออ แล้วรถวิ่งกันอย่างไวอะ ดูดิ ขับมาพักหนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่มีเลยไฟ ไปแล้ว แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากจะบอกว่า ถนนสายเอเชียเนี่ย เขาเรียกว่าไปทางไหนเนี่ย สายเอเชียทางมาทางลพบุรีอยุธยาไปเข้ากรุงเทพเนี่ย มันไม่มีไฟเลยอะ อยากให้ติดไฟอะ มันมืดเกิน บางทีนั่งรถตู้กลับมานะโหหวาดเสียว รถตู้ขับไวไง แค่นี้แหละ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ดึกแล้ว